เออเราแบบเล่นของใส่เขาแล้วแบบของมันตีกลับมาหาเราอะไรอย่างงี้ มันใช้พลังเยอะมาก มันดูดพลังออกไปเยอะมาก ลองได้นะ เอาไปร้องให้คนที่ชอบฟังนะ ฉันจะเสกเวทมนต์คาถาให้เธอมาหามายะวิญญาที่ปรารถนาด้วยมนต์วิสามหาคาถานี้ พี่มันจะเกินไปหรือเปล่าเออ
แล้ววันนี้ Kazz Magazine อยู่กับไดมอนด์
เออ เพลงนี้มันเกี่ยวกับว่าเราเนี่ยไปชอบคนคนหนึ่งแล้วแบบกะจะเล่นๆไงแบบอ่อยๆเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยแต่สรุปว่าเราตกหลุมรักเขามันก็เหมือนว่าเออเราแบบเล่นของใส่เขาแล้วแบบของมันตีกลับมาหาเราอะไรอย่างงี้ประมาณนี้ครับเพลง ผมอะชอบฟังเรื่องผี แล้วผมก็ได้ topic คำหนึ่งมาก็คือคำว่าเล่นของแบบเวลาคนเจอผีอย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะแบบมีคำว่าเล่นของเนี่ยเข้ามาแบบมีส่วนเยอะใช่แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยคำนี้น่าจะ relate กับคนไทยได้มากอยู่พอสมควรเราก็เลยแบบเออโอเคเลือกเป็นชื่อเพลงเลยเพลงนี้แรปสุดเพราะว่าเราได้พี่อัตตามามาเป็นคนแต่งเพลงให้แล้วเรา produce by พี่เอ บอดแคส ด้วยครับ ตอนแรกก็ตกใจคือผมจะเล่าให้ฟังผมอะไปอัดเพลงไปอัดเพลงที่บ้านพี่เอพอไปอัดเพลงปุ๊บผมก็ว่าเอ๊ะมีคนมายืนอยู่หน้าบ้านพี่เอผมก็งงใส่หมวกใส่แมสหน้าคุ้นมากผมก็แบบเคยเห็นเราเคยเจอที่ไหนวะหรือว่าเคยเห็นที่ไหนวะเขาก็ทักผมบอกว่าอ้าวไดมอนด์เฮ้ยเฮ้ยรู้จักเราด้วยแล้วแล้วเขาก็แบบเปิดแมสอ้าวพี่อัตตาเป็นการร่วมงานครั้งแรกเป็นการเจอครั้งแรกเลยใช่กับพี่อัตตาตอนนั้นนะก็ได้คุยกันได้คุยกันแล้วเราก็แบบแอบแปลกใจที่พี่อัตตาเขาแต่งเพลงแบบร่วมกับพี่เอด้วยทำไมเขาโคจรมาเจอกันได้อะไรเงี้ยเราก็คุยกันคุยกันต่างๆดีครับดีมากเลยพี่อัตตาก็คือตอนอัดเพลงนี่คืออัดแบบห้าชั่วโมงอ่ะอันนี้ผมไม่ได้โม้นะคือห้าชั่วโมงเนี่ยอัดร้องไปประมาณสองชั่วโมงลายประสานอีกสามชั่วโมงคือเขาแบบมาแบบมีแบบลายห้าลายอย่างเงี้ยเออผมแบบโอ้ไม่ไหวละไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ท่อนท่อนที่มันเป็นเสียงสูงๆอะครับมันใช้พลังเยอะมากมันดูดพลังออกไปเยอะมากแบบใช้วิธีประหลาดหรือว่าไสยศาสตร์เนี่ยตรงเนี้ยดูดพลังเยอะคือที่ผ่านมาอะผมไม่ค่อยร้องเพลงเสียงสูงเท่าไรแล้วผมก็ไม่มั่นใจด้วยเพราะว่าเออผมอะมีประสบการณ์มัน crack คือเวลาผมร้องเสียงสูงอะแล้วมัน crack ผมเลยไม่ค่อยมั่นใจในการร้องขนาดนั้นผมก็เลยแบบได้มีโอกาสได้ train อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ส่ง train train หลายเดือนอยู่เหมือนกันครับ train แล้วก็รู้สึกว่าร้องได้ดีขึ้นในระดับหนึ่งก็เราก็รู้สึกว่าโอเคเราก็โล่งใจไปในในแบบในระดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบพึงพอใจเราเต็มร้อยขนาดนั้นแต่ว่าก็เป็นอีกบันไดอีก step หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยอืม เล่นเกม ใช่เรามาสายเกมเมอร์ไงเล่นเกมเล่นดนตรีอะไรอย่างเงี้ยว่าไปเล่นน้ำเล่นฟิตเนสเล่นหนังเล่นละครก็ได้เออเล่นคอนเสิร์ตก็ได้เออเออจ้างได้ครับแต่แต่แต่อย่าเล่นผมพอนะฮะ จริงๆนะ ถ้าทุกคนถ้าทุกคนแบบฟังเพลงดีๆอ่ะทุกคนจะได้ยินเสียงคนกระซิบก่อนที่จะเข้าอันเนี้ยมันจะกระซิบว่ารักกูหลงกูรักกูหลงกูรักกูหลงกูอย่างงี้เออรักกูหลงกูรักกูหลงกูอย่างงี้แต่ว่าผมเก็บไว้ในใจเพราะว่ามันเป็นคำหยาบเราก็เลยจะแบบไม่พูดนะครับแต่ออนได้นะฮะไม่เป็นไร ก็เป็นกำลังใจให้นะครับขอให้ได้ตามสิ่งที่ปรารถนานะครับแต่ว่าบอกเลยว่าถ้าสมมุติว่าเจอเหตุการณ์เดียวกันก็ฟังเพลงเล่นของนะครับอาจจะ relate มากขึ้นถ้าแบบว่าร้องได้นะเอาไปร้องให้คนที่ชอบฟังนะฉันจะเสกเวทมนต์คาถาให้เธอมาหามายะวิญญาที่ปรารถนาด้วยมนต์วิสามหาคาถานี้ Pray again and again เล่นจนเลือดไหลกระเซ็น you wanna love me ฉันจะไม่ทิ้ง you are my queen I'll be your king so baby ปรา I I can stop me ฉันไม่คิดจะเล่นนะแต่ถามเข้ามาในเส้นอะไรอย่างงี้ไอ้ปราคือผมอะเป็นคนที่ชอบแบบฟังแรปเปอร์อยู่แล้วแล้วผมรู้สึกว่ามัน relate กับโอมเพียงอะแบบเหมือนแบบเคยเห็นแบบคนอมน้ำไว้ในปากปะแล้วก็แบบพ่นใส่อะคือผมมาคิดภาพนั้นออกมาแล้วผมก็เลยว่าเออจากการที่ผมแบบอย่างนี้ไม่ได้ใช่ไหมผมก็ปราไปเลยไอ้มันเท่ๆไง ขาวสะอาดก็ไม่รู้นะฮะก็ต้องรอดูนะครับผมก็อย่างที่ทุกคนเห็นว่าตอนนี้ทาง One Music เนี่ยเขาพยายามปล่อยแบบเดือนต่อเดือนต่อเดือนต่อเดือนนี้เราเลยแบบว่าเฮ้ยพี่มันจะเกินไปหรือเปล่าเออเรากลัวคนแบบว่าเรากลัวคนแบบชินชาไปอย่างเงี้ยไดมอนด์ปล่อยเพลงเยอะจังเลยอะไรอย่างงี้กลัวเป็นอย่างนั้นนะฮะแต่ว่าอยากบอกเลยว่าเพลงต่อไปเนี่ยตั้งใจทำกันมากเลยนะครับทุกคนน่าจะชอบกันนะครับอืม ฝากเพลงเล่นของด้วยนะครับผม Red Curse นะครับก็ตอนนี้ปล่อยไปแล้วนะครับทาง One Music นะครับผมทุกคนจะได้เห็น Diamond ในในลุคของแบบเด็กเนิร์ดนะครับจนจนกลายเป็นแบบว่า master นะครับผมก็อยากให้ทุกคนไปดูนะครับด้วยเพลงด้วย เอ็ม วี ด้วยทุกสิ่งทุกอย่างนะครับทีมงานทุกคนก็ตั้งใจกันมากเลยนะครับรวมถึงตัวผมเองนะครับก็ตั้งใจมากนะครับก็ฝากด้วยนะครับเพลงเล่นของรับชมรับฟังได้ทาง YouTube One Music ครับผม ห้าหกเจ็ด นาคิดถึงแต่หน้าเธอทุกเวลายังกะว่าโดนเธอเล่นของใส่มา ฉันเหมือนจะบ้า ไม่น่าไปซายังกะว่าโดนเธอเล่นของใส่อ่าอะไรอย่างงี้
และนี่คือไดมอนด์ค่ะ
ครับ
จงรักเดโอมจงโอมจงรักเดโอมจงรักเดโอมจงโอมจงรักเด